สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องฉู่เฉียวจอมใจจารชนในซีซั่นที่2ครับในตอนนี้ฉู่เฉียวก็ได้ฝันอีกครั้งและในความเคลิบเคลิ้มฉู่เฉียวก็ยังคงเดินอยู่บนแผ่นดินที่รกร้างแล้วจากนั้นก็มีหนุ่มน้อยควบม้าเข้ามาอย่างร่าเริงและนี่ก็เป็นภาพในความทรงจำที่เริ่มแรกของนางแล้วนางก็คล้ายได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กหนุ่มและเด็กหนุ่มก็ได้ตะโกนเรียกนางว่าอาชูรีบตามมาเร็วแล้วจากนั้นนางก็ไล่กวดตามหลังไปและหนทางที่เบื้องหน้าก็เต็มไปด้วยความหวังสีทองที่สว่างไสวเหมือนกับจินตนาการนับพันนับร้อยครั้งใน8ปีที่ผ่านมาของนางแต่ขณะที่ฉู่เฉียวได้แตะถูกมือของเขาฟ้าดินก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปกคลุมไปด้วยหิมะที่สวยงามแล้วก็มืดมิดหนุ่มน้อยได้เติบโตในพริบตาแล้วก็ยืนหยัดด้วยความเย็นชาที่อยู่ตรงหน้านางส่วนด้านหลังก็คือทหารเย็นเปยที่มีจำนวนนับไม่ถ้วนส่วนทหารแต่ละคนก็ได้ถือเกาทันแล้วก็เล็งมาที่นางแล้วจากนั้นนางก็หันกลับไปด้วยความหวาดผวาแต่แล้วนางกลับเห็นโลหิตบนร่างของคนผู้นั้นแล้วจากนั้นผืนน้ำแข็งก็ปริแตกกระแสน้ำไหลทะลักแล้วนางก็จมอยู่ใต้บึงแล้วจากนั้นเขาก็ได้จูบนางแล้วต่อมานางก็ถูกฉุดขึ้นไปพร้อมกับความหวังและชีวิตของผู้คนมากมายหลังจากที่หลับไปนานในตอนนี้ฉู่เฉียวก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วและที่นี่ก็คือตำหนักใหญ่ของเปี้ยนถังเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วฉู่เฉียวก็ได้ทรุดนั่งลงส่วนร่างกายก็เหมือนผ่านการจุ่มน้ำเพราะมีเหงื่อได้อาบท่วมทั้งตัวแต่เมื่อนางได้สัมผัสสายลมที่พัดเข้ามานางก็รู้สึกถึงความแจ่มใสแล้วก็รู้ว่าตัวเองนั้นยังไม่ตายแล้วจากนั้นก็มีเสียงดนตรีดังแว่วจากตำหนักโหลฝูที่นั่นเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงลื่นเริงของหลี่เชอร์มีนางระบำฟ้อนรำและก็มีแสงสว่างตะการตาหลังจากที่ฉู่เฉียวได้ถูกช่วยกลับมาทั่วทั้งเปี้ยนถังต่างตั้งกระทู้กล่าวโทษอย่างดุเดือดขุนนางบุญและขุนนางบูทั้งร่ำไห้และลาตายไม่เว้นแต่ละวันส่วนหลี่เชอร์ก็ทะเลาะกับเหล่าขุนนางอยู่10 กว่าวันกระทั่งคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่หลี่เชอร์ก็ใช้เท้าถีบบัลลังก์จนคว่ำและจากนั้นก็กล่าวด้วยความโกรธว่าไม่เป็นแล้วจักรพรรดิใครอยากเป็นก็มาเป็นเมื่อหลี่เชอร์ระเบิดอารมณ์ออกมาเหล่าขุนนางน้อยใหญ่ก็ต่างแตกตื่นและหน้าถอดสีและจากนั้นขุนนางก็พากันคุกเข่าอยู่นอกตำหนัก2 วันเต็มเพื่ออัญเชิญจักรพรรดิที่เพิ่งรับตำแหน่งไม่นานก็ขอลาออกมาเกือบ100 ครั้งแล้วและนับแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงฉู่เฉียวอีกต่อไปแต่ดีที่ว่าการแสดงออกของหลี่เชอร์นั้นทำให้ทุกคนโล่งใจนอกจากหลายวันแรกที่หลี่เชอร์ได้เอาใจใส่ฉู่เฉียวเป็นพิเศษหลังจากนั้นหลี่เชอร์ก็กลับมาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญเช่นเดิม2 วันงานเลี้ยงเล็กและ3 วันงานเลี้ยงใหญ่ส่วนขุนนางอารักษ์ทั้งหลายก็ค่อยโล่งอกขึ้นมาแล้วก็มีแอบซุบซิบกันว่าจักรพรรดิได้เสด็จไปช่วยนางคงเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบที่ผ่านมาเท่านั้นตอนที่หลี่เชอร์เข้ามาหาฉู่เฉียว ฉู่เฉียวก็ไม่ได้ส่งเสียงส่วนหลี่เชอร์ก็เข้าใจว่านางหลับอยู่จึงได้แอบย่องเข้ามา ส่วนนางกำนัลที่อยู่ด้านนอกก็ต่างปิดปากหัวเราะเพราะเห็นท่าทางของหลี่เชอร์เมื่อหลี่เชอร์ได้เลิกม่านมุกออกก็เห็นฉู่เฉียวนั่งอยู่บนเตียงส่วนหลี่เชอร์เองก็สะดุ้งเล็กน้อยแล้วจากนั้นก็เดินยิ้มเข้ามาในมือของเขาได้ถือตะกร้าใบหนึ่งแล้วจากนั้นหลี่เชอร์ก็ได้กล่าวว่ามีคนส่งทับทิมมาให้อยากกินหรือไม่คำพูดนี้พอกล่าวออกไปฉู่เฉียวก็นิ่งเงียบไม่ตอบคำส่วนแววตาของนางก็ดูเลื่อนลอยอยู่บ้างแล้วก็คล้ายไม่ตื่นจากฝันแล้วจากนั้นหลี่เชอร์ก็ได้นั่งลงข้างตัวนางแล้วก็มองดูใบหน้าของนางที่ดูซูบเซียวลงจากนั้นหลี่เชอร์ได้หยิบทับทิมขึ้นมาลูกหนึ่งแล้วก็บีบเป็นสองซีกจากนั้นเขาก็ชะโงกหน้าเข้าไปใกล้นางแล้วก็ส่งทับทิมไปที่ปากของนางก่อนอ้าปากค้างเพื่อทำท่ากินอาหารแล้วปากก็กล่าวว่าเฉียวเฉียวอ้าปากทำแบบข้าแล้วก็กินเข้าไปฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวขึ้นว่าหลี่เชอร์ข้าหายดีแล้วหลี่เชอร์พอฟังก็จ้องมองฉู่เฉียวแล้วหลายครั้งก็บังเกิดภาพลวงตาขึ้นและเขาก็รู้สึกเหมือนเมื่อ3 ปีก่อนเหมือนที่นางพักรักษาตัวอยู่ในวังจิ้นอูแต่หลี่เชอร์ก็พบว่าความจริงทุกสิ่งไม่เหมือนเดิมอีกแล้วฉู่เฉียวไม่มีวันพรรณนาถึงความใฝ่ฝันและอุดมการณ์เหล่านั้นอย่างมั่นอกมั่นใจอีกแล้วและไม่มีวันที่จะเอ่ยถึงบุรุษผู้นั้นด้วยประกายตาแห่งความศรัทธาอีกแล้วและไม่มีวันเดินหน้าไปสู่อนาคตที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวังอีกแล้วแม้แต่ตาคู่นั้นก็ไม่สว่างไสวเช่นวันวานอีกแล้วและนี่ก็คล้ายมีหมอกหนาปกคลุมอยู่และจากนั้นหลี่เชอร์ก็ได้กล่าวขึ้นว่าใกล้หายดีแล้วส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็กล่าวว่าข้าอยากไปแล้วหลี่เชอร์พอฟังก็ไม่แปลกใจสักนิดจากนั้นเขายิ้มแล้วก็ถามด้วยความสงสัยว่าแล้วเจ้าอยากไปไหนฉู่เฉียวพอฟังก็ได้สั่นศีรษะอย่างเหม่อลอยแล้วก็กล่าวว่าข้ายังไม่รู้แต่โลกล่ากว้างใหญ่ต้องมีสักที่ที่ให้ข้ามุ่งไปหากไม่ไหวจริงๆข้าก็จะออกนอกด่านหลี่เชอร์พอฟังก็ได้กล่าวว่าเจ้าออกนอกด่านกับอยู่ที่นี่มีอันใดที่แตกต่างกันฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวว่าหลี่เชอร์ตาเซียไม่ละเว้นข้าแน่ท่านลังข้าอยู่ที่นี่ลังแต่จะชักนำเพศภัยเข้ามาใส่ตัวตัวข้านั้นได้เข็นฆ่าทหารเสียไปนับไม่ถ้วนแล้วก็ทำให้พวกเขานั้นแตกพ่ายถึง2 ครั้งยังสังหารองค์ชายสามเจ้าฉีกับมือเวลานี้ต้าเซียกับเบี้ยนถังก็ปราศจากความขัดแย้งรอพวกเขาว่างมือเมื่อไหร่ต้องมาก่อกวนท่านแน่นอนหลี่เชอพอฟังก็นิ่งเงียบไปแล้วจากนั้นเขาได้จ้องมองดูนางแล้วค่อยกล่าวเบาๆว่าเพื่อเด็กๆตระกูลจูเก๋อเจ้าเคืองแค้นตระกูลจูเก๋อเพื่อทดแทนบุญคุณเยียนศิลเจ้าตกระกำลำบากอยู่ในวังเซิ่งจิน8 ปีเพื่อปกป้องราษฎรเยียนเปยเจ้าเสี่ยงตายหลายครั้งเพื่อกองทัพซีหนานเจิ้นเจ้าผิดใจกับเยียนศิลเพื่อจูเก๋อเย่เจ้าเล่นกายจากทั้งโลก2 ปีเพื่อสมาพันธ์ต้าถงเจ้าตัดความสัมพันธ์กับเยียนศิลตอนนี้เพราะไม่อยากให้ข้าเดือดร้อนเจ้ายังเนรเทศตัวเองเพื่อออกนอกด่านอีกหรือเฉียวเฉียวชั่วชีวิตของเจ้าเคยนึกถึงตัวเองบ้างหรือไม่คำพูดนี้พอกล่าวออกไป ฉู่เฉียวก็ถึงกับนั่งอึ้งส่วนลีเชอร์ก็เหนี่ยวหัวไหล่ของนางเข้าสู่อ้อมอกเขาได้ระบายลมปากแล้วก็กระซิบที่ข้างหูนางว่าเฉียวเฉียวบนโลกนี้มีวิธีการที่ดำรงชีวิตมากมายยากจนข้นแค้นก็เป็นชีวิตร่ำรวยสูงศักดิ์ก็เป็นชีวิตเรียบง่ายไร้ผลงานก็เป็นชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยก็เป็นชีวิตเพราะเหตุใดเจ้าจึงมักเลือกวิธีที่ทุกข์ยากที่สุดให้กับตัวเองต้องเหน็ดเหนื่อยไม่จบไม่สิ้นชีวิตแบบนี้ยังสู้ชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้เสียงของลีเชอร์ได้ผ่านเข้าหูของนางอย่างเอื่อยเฉยส่วนฉู่เฉียวที่อยู่ในอ้อมอกของลีเชอร์นั้นนางก็คิดในใจว่านั่นสินะวิถีชีวิตของชาวบ้านทั่วไปไหนเลยจะบาปหนาปานนี้ไหนเลยยากหลุดพ้นปานนี้ต่อให้การทรยศหักหลังมีการหลอกลวงทอดทิ้งหัวใจก็คงไม่แหลกสลายถึงเพียงนี้เมื่อแสงจันทร์ได้สาดส่องเข้ามาฉู่เฉียวก็รู้สึกเหนื่อยล้าขึ้นมาแล้วนางก็คิดว่าข้าใช้เวลา11 ปีเพื่อปีนขึ้นเขาลูกหนึ่งมีคนบอกข้าว่าบนเขาลูกนั้นมีบัวหิมะแต่เมื่อข้าขึ้นไปถึงกลับพบว่ายอดเขามีแค่ความโล่งเตียนยอดเขาสูงปานนั้นข้าสุ่มเสี่ยงปีนขึ้นไปด้วยชีวิตแต่เมื่อพบความผิดหวังข้าควรทำอย่างไรเล่าขณะที่ฉู่เฉียวครุ่นคิดอยู่นั้นลีเชอร์ก็ได้กล่าวขึ้นว่าเฉียวเฉียวความหวังอยู่ในมือตัวเองหากเจ้าไม่ปล่อยวางใครก็ช่วยเจ้าไม่ได้เวลาได้ผ่านไปวันแล้ววันเล่าและฤดูหนาวก็ได้มาถึงในที่สุดแต่เปี้ยนถังกลับไม่หนาวเลยสักนิดและฉู่เฉียวยังคงอยู่ในวังจิ้นอู่เรื่อยมาแม้และตำแหน่งฐานะในวังแต่ที่หายากที่สุดคือสตรีที่ไม่มีตำแหน่งฐานะแต่ชื่อเสียงของนางนั้นเป็นที่เลื่องลือดังนั้นจึงไม่มีใครกล้ามาตอแยและหาเรื่องนางส่วนทางด้านตาเซียก็ไม่ได้คุกคามอย่างที่คาดคิดไว้แล้วก็คล้ายกับว่าตาเซียเห็นว่าฉู่เฉียวไม่มีความหมายอีกต่อไปส่วนบุญคุณความแค้นในอดีตก็เหมือนหักลบกลบหนี้ไปแล้วแม้แต่ทูตที่ส่งมาตำหนิติติงก็ไม่มีสักคนส่วนฉู่เฉียวก็คิดในใจว่านี่ผิดปกติไปแล้วนางทำต้าเซียเดือดดาลถึงปานนั้นไฉนต้าเซียจึงไม่เหยียบย่ำซ้ำเติมนางซึ่งกำลังตกต่ำเหมือนกับสุนัขจนตอกตัวหนึ่งแล้วจากนั้นฉู่เฉียวก็ได้ไปถามเหมยเซียงส่วนเหมยเซียงก็ตอบกลับอย่างโอ้อวดว่าหากพวกเขากล้ามาก็เรียกเฮ่อถงหลิงมาสับหัวให้เละไปเลยเหมยเซียงเป็นสาวใช้ที่รับใช้ฉู่เฉียวบนภูหุยหุยพ่อแม่พี่น้องของนางล้วนตายในสงครามและก่อนหน้านั้นนางก็เป็นทาสที่ต้อยต่ำคนหนึ่งหลังจากฉู่เฉียวได้มาถึงเปี้ยนถังเหมยเซียงก็ได้ขี่ม้าจากเยียนเป่ยเพื่อตามนางมาและจากนั้นชิวหุยนางกำนัลที่ลีเชอร์ส่งมาได้ยินเข้าก็วางสาลี่ที่ปอกเสร็จลงในชามแล้วก็กล่าวว่าพี่เหมยเซียงพูดถูกอีกอย่างฝ่าบาทดีต่อแม่นางเช่นนี้ใครยังกล้ามาอาละวาดฉู่เฉียวพอฟังก็ส่ายหน้าแล้วก็อดหวั่นวิตกไม่ได้เนื่องเพราะเรื่องราวไม่น่าง่ายดายปานนี้หรือว่าลีเชอร์ถูกบีบให้ตกลงเงื่อนไขอันใดกับตาเซียแต่แล้วชานเอ๋อก็แย้งขึ้นว่าข้ากลับได้ยินมาว่า เป็นต้าซือมาของต้าเซียที่สนับสนุนให้สานสัมพันธ์กับเปี้ยนถังต้าเซียจึงไม่ได้มาก่อกวนแม่นางฉู่เฉียวพอฟังก็ครุ่นคิดว่าต้าซือมาของต้าเซียก็คือประธานคณะมนตรีหรือเว่ยกวงได้ยินยอมละเว้นนางแล้วฉู่เฉียวไม่ล่วงรู้เรื่องราวภายนอกเพราะวันๆนางอยู่แค่ในตำหนักแล้วก็ดำรงชีวิตเรียบง่ายเหมือนที่หลีเชอร์เคยกล่าวไว้ครึ่งชีวิตของนางล้วนผูกติดกับเยียนศิลผ่านความมืดมนและอ้างว้างผ่านพายุฝนแล้วก็คราวเลือดผ่านเงามีดและแสงกระบี่และทุกวันนี้กลับไร้ซึ่งหนทางก้าวเดินต่อมาฉู่เฉียวได้เคยถามหลีเชอร์ว่าเหตุใดตาเซียจึงไม่มาวุ่นวายกับนางตอนนั้นหลีเชอร์กำลังให้นางช่วยดูภาพเหมือนของบรรดาหญิงงามด้วยความคึกคักพอเขาได้ยินเข้าก็ถึงกับงอนนางรอบหนึ่งแล้วจากนั้นก็ยิ้มอย่างกุ้มกิ่มแล้วก็กล่าวว่าจักรพรรดิเซียคงแอบรักข้ากระมังแม้ในใจยามนี้ไม่ปลอดโปร่งนักแต่ฉู่เฉียวก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้แต่ก่อนไปหลีเชอร์ได้หยุดยืนที่หน้าประตูหันกลับมายิ้มให้นางแล้วก็กล่าวว่าเฉียวเฉียวเจ้าลองนึกดูให้ดีในโลกนี้ยังมีใครที่ดีต่อเจ้าป่านี้ยอมทิ้งหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อเจ้ายอมตายเพื่อเจ้าแต่กลับไม่เคยบอกเจ้าสักครั้งบุคคลเช่นนี้เดิมทีมีไม่มากนักเจ้าตริตองให้ถี่ถ้วนเมื่อคิดได้แล้วก็มาบอกข้าข้าจะเตรียมข้าวของสำหรับเจ้าสาวให้กับเจ้าจากนั้นจะแต่งเจ้าออกเรือนไปยังมีหน้ามีตาเมื่อหลีเชอร์ไปแล้วฉู่เฉียวก็ได้มองดูต้นอู่โถงที่นอกหน้าต่างฉู่เฉียวได้ยืนอยู่กลางตำหนักอย่างเงียบสงัดพิจารณาคำพูดของหลีเชอร์คิดถึงศึกครั้งสุดท้ายที่อยู่ในเยียนเป่ยเมื่อใดโจมตีเมื่อใดตั้งรับเมื่อใดพรางตัวกองทัพกี่สายที่บุกจู่โจมกองทัพกี่สายที่สกัดกั้นเป็นผู้ใดที่ส่งข่าวสารอย่างทันท่วงทีเป็นผู้ใดที่ปรากฏตัวในเยียนเป่ยอย่างรวดเร็วยังมีสิ่งที่หลี่เช่อได้กล่าวไว้ผู้ใดจะดีต่อนางปานี้ฉู่เฉียวได้ยืนครุ่นคิดอยู่ทั้งคืนหลังจากครุ่นคิดอยู่ทั้งคืนแล้วฉู่เฉียวก็ได้ยิ้มออกมาทั้งน้ำตาต่อมาฉู่เฉียวก็เตรียมเดินทางออกจากวังและวันที่ฉู่เฉียวได้ไปจากวังวันนั้นก็เป็นวันที่ฝนได้ตกทั่วฟ้าและนางก็ไม่ได้กล่าวอำลาหลี่เช่อฉู่เฉียวได้นำสัมภาระติดตัวไม่กี่ชิ้นแล้วก็ขี่ม้ามาทางประตูเจิ้งหยางพร้อมกับเม็ดฝนที่โปรยลงมาฉู่เฉียวได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งส่วนหลี่เช่อก็ยังคงเป็นจักรพรรดิที่ใช้ชีวิตตามอำเภอใจไม่เปลี่ยนยามนี้หลี่เช่อนั่งอยู่บนชายคาตำหนักใหญ่ส่วนด้านล่างคือเหล่าขุนนางที่กำลังส่งเสียงเอะอะบ้างวิงวอนบ้างขู่คำรามแต่หลี่เช่อก็ไม่สนใจเขาเพียงจ้องดูอยู่ที่ทางเดินเฉียงเว่ยที่อยู่ห่างออกไปเพื่อมองดูฉู่เฉียวและหลี่เช่อก็คิดว่า4 เดือนแล้วเพียงพอแล้วหลี่เช่อได้ยิ้มให้กับตัวเองแล้วจากนั้นเขาก็หยิบขลุ่ยขึ้นมาเป่าด้วยทำนองสุขสันต์เพื่อเป็นการส่งฉู่เฉียวออกเดินทางและเสียงขลุ่ยก็ดังไปทั่วพระราชวังและจากนั้นหลี่เช่อก็ได้ครุ่นคิดว่าจูเก๋อเย่ข้าคิดมาตลอดว่าตัวเองนั้นบ้าระห่ำที่สุดในโลกแต่เมื่อได้พบเจ้าตัวข้า นั้นกลับอ่อนด้อยถนัดตาหลีเชอร์ได้หัวเราะในใจกับคนบ้าผู้หนึ่งจะยื้อแย่งเช่นไรเล่าพวกเราล้วนเป็นเบี้ยที่สวรรค์ได้กำหนดตั้งแต่แรกตัวข้านั้นก็ดิ้นไม่หลุดเยียนศิลก็ดิ้นไม่หลุดมีเพียงเจ้าที่กล้าดิ้นรนขัดขืนทั้งกล้ากระโจนสู่วังวนน้ำครั้งแล้วครั้งเล่าข้ายอมแพ้เจ้าทั้งกายและใจแล้วจากนั้นหลีเชอร์ก็ได้ปีนบันไดลงมาทีละขั้นส่วนเหล่าขุนนางก็คลานเข้าไปทั้งน้ำตาส่วนปากก็พร่ำบอกว่าฝ่าบาททรงระวังพระวรกายอย่าได้ล้อเล่นเช่นนี้อีกส่วนหลีเชอร์พอฟังก็ได้กล่าวว่าทุกท่านช่างภักดีต่อข้าจริงๆวันนี้ข้าได้คิดตกแล้วขุนนางที่รักทั้งหลายรีบลุกขึ้นมาเถอะส่วนเหล่าขุนนางพอฟังก็ดีใจจนน้ำตาไหลแล้วก็คิดว่าฝ่าบาทนั้นทรงคิดได้แล้วแต่แล้วหลีเชอร์ก็ได้กล่าวว่าเพื่อสำนึกตนในการกระทำที่ผ่านมาข้าตัดสินใจงดว่าราชการ3วันทุกคนจงกลับไปคิดพิจารณาเพื่อหาแนวทางสร้างความมั่งคั่งให้แก่บ้านเมืองเมื่อหลีเชอร์ได้กล่าวจบหลีเชอร์ก็เดินไปอย่างสง่าผ่าเผยแต่แล้วหลีเชอร์ก็กล่าวกับขันทีคนสนิทว่าจัดงานเลี้ยง3วันรวดนำสาวงามที่ได้รับคัดเลือกในครั้งนี้มาที่ตำหนักโหลฝูให้หมดหลีเชอร์ขณะที่เดินจากไปเขาก็ได้พึมพำว่าเฉียวเฉียวหวังว่าเจ้านั้นจะเดินออกไปได้สำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทกับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ